3 วิธีการในการตั้งเป้าหมาย เพื่อให้เราบรรลุเป้าหมายโดยที่ไม่กดดันตัวเอง รุ้งมีโอกาสได้ฟังสื่อหลาย ๆ สื่อนะคะ ที่ได้ผ่านการแปลจากหนังสือหรือว่าการเข้าสัมมนาจากคุณโทนี่ โรบินส์ซึ่งเป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจอันดับต้น ๆ ของโลก แล้วรุ้งจับเทคนิคมาได้ 3 วิธีการนี้นะคะ ในการตั้งเป้าหมายที่ทำให้เราเนี่ยอยู่ในปัจจุบัน แล้วเราสามารถ take action เพื่อให้ได้ผลลัพธ์โดยที่เราเนี่ยไม่กดดันตัวเอง วิธีการที่1นะคะก็คือให้เราโฟกัสในสิ่งที่เรามีค่ะ เพราะบางทีพอเราเริ่มตั้งเป้าหมาย เราอาจจะเริ่มมองหาในสิ่งที่เราขาด พอเราเริ่มต้นมองหาในสิ่งที่เราขาด เราก็จะขาดพลังใจ เราก็จะรู้สึกแบบขาดแคลนนะคะ แต่ถ้าเกิดเราเริ่มต้นจากสิ่งที่เรามี วันนี้เรามีทรัพยากรอะไรบ้างล่ะ 1. แรง 2. เวลา 3. ทักษะ 4. ความสามารถศักยภาพของเรา เราลองดูค่ะว่าเรามีอะไร เพื่อที่เราจะได้ต่อยอดมูลค่านั้นน่ะให้ดำเนินไปยังเส้นทางของเป้าหมายที่เราต้องการ วิธีการที่ 2 ให้โฟกัสในสิ่งที่เราควบคุมได้ พอเราเริ่มตั้งเป้าหมาย สิ่งที่เราควบคุมได้ ก็อย่างเช่น การวางแผน การกำหนด deadline การกำหนดเส้นทางที่เราจะใช้เครื่องมือไหนในการที่เราเนี่ยจะเดินทางไปยังเป้าหมายนั้น นี่คือสิ่งที่เราเนี่ยสามารถวางแผน และเป็นสิ่งที่เราสามารถควบคุมได้ แม้ว่าตลอดระยะเส้นทางเนี่ยเราอาจจะเจออุปสรรคนะคะ แต่เราเนี่ยไม่ได้เอาอุปสรรคมาเป็นปัญหา แต่เราจะมีวิธีการบริหารจัดการอุปสรรคนั้นเนี่ยได้อย่างไร นี่คือการที่เราโฟกัสในสิ่งที่เราควบคุมได้ อย่างที่ 3 ให้เราโฟกัสเหตุการณ์ปัจจุบัน เพื่อที่เราจะเบนเข็มทิศทางให้ไปยังเหตุการณ์ที่เราจะบรรลุเป้าหมาย ยกตัวอย่างอย่างเช่น ถ้าวันนี้เนี่ยเรายังมีความรู้สึกว่าไม่มั่นคงทางด้านการเงิน วันนี้เนี่ยเราลองดูเหตุการณ์ปัจจุบันของเราสิว่าเราเนี่ยเคยมาทำบัญชีรายรับรายจ่าย ที่แน่ชัดแล้วหรือยัง เพราะพอเราไม่ได้ทำบัญชีรายรับรายจ่าย เราจะไม่รู้เลยว่ารายรับเท่าไหร่ รายเหลือเท่าไหน และค่าใช้จ่ายที่เราจ่ายออกไปเราจ่ายไปกับอะไรบ้าง ดังนั้นพอเราโฟกัสในเหตุการณ์ปัจจุบัน เพื่อที่เราจะเดินทางให้มันสอดคล้องกับเป้าหมายที่เรากำลังดำเนินไปอะค่ะ พอเรารู้ว่าเราอยู่ตรงไหน แล้วเราเบนเข็มได้ถูกทิศทางเนี่ย มันก็จะทำให้การบรรลุเป้าหมายของเราเนี่ย success และเป็นจริงได้ชัดเจนขึ้นนั่นเอง นี่ก็เป็น 3 วิธีการนะคะ ที่นำมาแบ่งปันแล้วรุ้งรู้สึกว่ามันสามารถทำได้จริงทำได้เดี๋ยวนี้เลย ลองนำไปปรับใช้กันดูนะคะ